ได้ไหม ต่อไปยายจะตัดแล้วนะ หลับตานะคะ หลับตานะคะลูก นั่นไง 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 โอเค สวัสดีค่ะ ช่างมาแล้วโอ้ยแต่มันตกดีเนาะ แต่มันมีแต่ตกเนี่ย ของเนี่ยตกดีดี อ้าวมันคือเจือดนั่นสิละแม่ ผมไม่ยังคือเจือดไปฮะเอามาห้างเลยกัน ไหนดู
อย่าทำหนู โอ้ยเปียกแก้เลย
เดี๋ยวสร้างสร้าง สร้างแป้งไว้ค่ะสร้างแป้งพี่น้อง ฮึบนั่นเห็นไหมเอาแป้งใส่มันก็ออก ไหนดูดิ เฮ้ยเกือบดีแล้วว่ะ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่
เจ๊อย่าทำหนู
อย่าทำหนู ออกแล้วค่ะเอาแป้งใส่เดี๋ยวเอาแป้งใส่เหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวยายแป้งใส่เอาแป้งใส่ให้เอาแป้งใส่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ตัดผมแล้วหนามานี่แป้งหมดป๋องหนึ่งพอดี ไหนดูสิ เดี๋ยวยายดูหน่อยยายแป๊บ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  เฮ้ยทำไมไม่ตรงอ่ะหน้าหนูอ่ะอ๋อโอเคได้อยู่ อีกหน่อยหนึ่งตรงนั้น อีกหน่อยหนึ่งตรงนั้น เดี๋ยวค่อยเล้งก่อน <laughs> โอ้นี่ไงนี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้แป๊บหนึ่ง
มามาแล้วอย่าทำหนู
หนูไม่ได้ทำยายไม่ได้ทำหนูยายตัดผมให้หนูสวยไงลูกอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะตรงนี้ก่อน ตรงนี้นิดนึงนี่ อันนี้วิธีเลมนะ <laughs> วิธีเลมผมนะคะ โอ้ ตึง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  ช่าง ช่างแบบว่า ช่างแบบ หาที่ไหนไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ตัดให้ใครนะคะนอกจากเพชรพลอยนะคะ <laughs> ตัดที่นี่ที่เดียว ตัดได้เฉพาะหลานนะคะ พอเขาโตแล้วก็จะเข้าร้านเสริมสวยนะคะแต่ตอนนี้ยายเป็นทรงเฝ้าบ้านนะคะนี่ สนใจทักมานะคะ สนใจทักมานะคะพี่น้องจ๋า เอา เดี๋ยวหัวคนยังคือเซลเถอะ <laughs> พลอยเพชรเพชรดูดิ เออข้างนั้นได้อยู่ ข้างนี้ยาว เดี๋ยวเล้งซอยข่อยนะพี่น้อง เล้งซอยข่อยเนี่ย อัน เคียงมืออยู่ค้ำสูงเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ใช้อุปกรณ์ ของคุณพ่อก่อนนะคะของคุณแม่ก่อนนะคะตอนนี้ แป๊บหนึ่งจะจะโวยวายหลายเพชร เพชรมันไม่ตรงแล้วเห็นไหมเนี่ย เพชร เพชรฝั่งนี้มันสูงอ่ะอีกฝั่งนู้นมันไม่สูงเดี๋ยวเอาใหม่ ไหน หนูอะไรหนูร้องทำไมหนูร้องทำไม จ๋า
พี่ทำไม
ไหนไหนเฮ็ดไหมยายทำให้หนูสวยไงอ่ะอีกตรงนึงอีกข้างเดียว อีกตรงเนี้ยไหนไหนเงยหน้าขึ้นหายายสิ เออเงยหน้าขึ้นหายายเอ้ยคิ้วตรงนี้ข้างนี้เดี๋ยวข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้หน่อยนึง โอ้อย่าร้องได้ไหม ร้องทำไม เท่าไหร่ อะไรคะ ไม่ต้องร้องค่ะ ต้องร้องนะคะ พี่บีมเท่ากันยัง ดูสิ ข้างนี้สูงใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก อย่าพึ่งน้องเพชรอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง โอ้โห ยายก็พยายามเหลือเกิน อีกหน่อยหนึ่งอะลูก โอเค
โทรศัพท์ก่อน
อืม
ต้องโทรศัพท์ก่อน
ไหนชาร์จอะไรโทรศัพท์หนูเป็นอะไรเฮ้ยหนูอย่ามาหน้านี้นะหนูอย่ามาหน้านี้นะหน้านี้ไม่ได้นะ ไหน หนูอยากเล่นอะไร ไม่ได้นะตรงนี้ห้ามเล่นเลยนะพี่บีม พี่บีมจ๋า น่ะเขาเล่นซ่อนหากันแล้ว เดี๋ยวนั่งให้ยายดูก่อนว่ามันโอเค เอา น้องเพชรงั้นเอาโทรศัพท์มาให้ยายเลยค่ะไม่ต้องเล่นเลยถ้าน้องถ้าน้องเพชรร้องไห้อ่ะ น้องเพชรทำไมไม่นิ่งล่ะลูกนิ่งก่อน เนี่ย วิสวยแล้วว่ะ สวยแล้วสวยแล้วค่ะ โอเคไหมคะสวยแล้วค่ะ อุ้ยจริง
อืมมาจากลงน้ำไปเลย
ไว้ให้ยายลงน้ำทำไมไปเล่นน้ำกับยายไหมล่ะ เอาไหม
อ่า
เอาเล่นน้ำกันเนาะ เล่นน้ำอุ้ยมันแดดอยู่ เดี๋ยวให้มันร่มๆก่อน ตรงนี้มันตรงนี้แดด มีมีตรงเนี้ย มันเพิ่งอยู่ตรงเนี้ย อ่ะแป๊บนึงค่ะ ฮัดดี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  Happy birthday to you โอเคเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย เรียบร้อยหมดแป้งป๋องหนึ่งนะคะ เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นยายจะยายจะซักให้ ยายจะปัดให้ เรียบร้อยหมดแล้ว ไหนไหน โอ้จะแงดอีหยังเนาะไม่ไง เจ้าแงดอีหยังไม่ไง พี่พลอยให้ตัดซะโดยดีเลย ไหนไหนยายดูสิคะ โอ้ย เอาใหม่ น้องเพชรไม่งอแงค่ะโอเคไหม มันเสร็จแล้วไงยายให้ดูก่อนว่าสวยไป
ไม่ใช่
โอเคได้ได้ได้ อ่ะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายก่อนเอาขอบคุณค่ะคุณยายก่อน อ่าขอบคุณค่ะ ชุบอุ๊บอุ้ย <laughs> ทางนี้ทางนี้ค่ะ อ่ะใครปิดอ่ะ
มันใครขวาหน่อย
ข้างขวาทางนี้
มันใครขวา
<laughs> ดูนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไปค่ะ
ยายจะยาย
อ่าลูก อ่า
เรียกทำนม
ยายทำหมู
<laughs> ดูพ่อทำไมข้างซ้ายมันสูงกว่าข้างขวา
ทำหมู
เด็กสูงไหม
ข้างซ้ายสูงกว่าหน่อยเอาให้พี่ก่อนพี่พี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวตามทำให้
ข้างซ้ายสูง
เฮ้ย กดนมอยู่แต่ไหน
เสร็จแล้วค่ะ ดู
เอาตั้งแต่ต้นต่อไปว่าแต่ทำ
โอ้โหพี่ น้องเพชรไหนพี่พลอยพี่พลอยดูสิลูก โอ้โห แต่ว่าจะได้เลี้ยมอยู่เลี้ยมให้อยู่ เพราะว่าเขาบ้านในนั่นไปเลย <laughs> นี่จะเอานอนแล้วค่ะนี่จะเอากินนมแล้วจะให้เลิกเล่นแล้วก็จะเอานอนแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> หนักปะแป้งอันร้านเสริมสวยร้านนี้หนักแป้งนะคะ เร็วๆมาดูเนี่ยคนนี้ไม่สบายดูนะเห็นไหมพี่ไม่สบายปุ๊บอ่ะคุณพ่อโอ้บอกว่าปวดท้องล้มเลยเฮ้ย พ่อรีบเลยว้าว ลูกฉันเป็นอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้โทรศัพท์โทรศัพท์เลยโทรศัพท์ปุ๊บเรียกคุณหมอมาคุณหมอมา
เย้
วัดไข้วัดไข้ก่อน เฮ้ยวัดไข้เสร็จปุ๊บเอาน้ำยาแปะอุ้ยเอาเครื่องเย็นๆแปะหน้าผากก่อน
อาหมูที่จะหาย
อืมคุณหมอ โอ้ยฉีดยาหายแล้ว
ขอ
ต้องไป
โอ้ยล้มแล้วล้มแล้วไปปล่อยพิษพิษพิษช่วยหน่อยพิษช่วยไปเรียกเรียกเรียกคุณหมอมาหน่อยอุ้ยพลอยล้มแล้วแสดงไปแล้วลูกพลอยแสดงไปแล้วบัดนี้ อืมไม่มีคุณหมอคุณหมอไม่อยู่ค่ะคุณหมอไม่ว่าง
อ่ามาซ้อมถึงแล้วซ้อมปี
ซองเปเหรอ
ม้วนเอาถิ่มที่ผู้เห็น
โอ้ย มันน่าจะหายแล้วแหละพ่อเอ้ย
ว่าจะก็ตาย เอายังของดีของไม่ดีไว้จากที่มือ มันคำที่ว่า